อ้าวนะครับ เอ้า วิดีโอ ตอนนี้ผมกำลังถ่ายวิดีโอนะครับเนาะ ผมจะสัมภาษณ์คุณแม่บรรจุเนาะครับเนาะ นะครับ มื้อนี้ผ่านบ่ครับ
ผ่านอยู่ค่ะ
ผ่านอยู่ครับเนาะ
เที่ยวค่ะ
นะครับ <laughs> วันนี้ผมขอถ่ายวิดีโอลงในช่องยูทูบผมด้วยครับเด้อ
ค่ะ
นะครับ
ผ่านอยู่ค่ะ
ครับผม วันนี้ทีมงานก็เยอะอยู่นะครับ นะครับ วันนี้ผมขออนุญาตถ่ายวิดีโอลงนะครับ ในช่องยูทูบผมเด้อนะครับเนาะ นะครับ พี่น้องว่าผ่านบ่ครับ พี่น้องครับ นะครับ วันนี้ผมสมบัติ ทิมา หรือว่าในเพจบ่าวสมบัติเนาะครับเนาะ นะครับ ผมกะจะถ่ายวิดีโอลงในช่องยูทูบนะครับ วันนี้ก็ทีมงานก็จวดอยู่นะครับ พี่น้องครับ อีกไม่กี่วินาทีนะครับ ผมกะจะเอาลงในช่องยูทูบของผมนะครับเนาะ นะครับ ผมก็ฝากติดตามนำนะครับเด้อนะครับ ฝากติดตามผลงานนะครับ ในวันนี้นะครับเนาะ <laughs> เมื่อวานนะครับเนาะ ผมกะบ่ได้ถ่ายวิดีโอลงในช่องยูทูบผมนะครับ ผมกะขออภัยนะครับพี่น้องนะครับเนาะ ก็รอรับชมนะครับ และก็รอรับฟังนะครับ สำหรับพี่น้องนะครับ ถ้ามีเฟซบุ๊กของผมนะครับ คลิปเรียวนะครับ แล้วก็ช่องติ๊กต็อก แล้วก็ผมก็ฝากไว้เด้อนะครับ ก็ให้พี่น้องติดตามนำแน่นะครับ ในช่องยูทูบของผมนะครับ ผมมีอยู่สามช่องนะครับเด้อนะครับ เพจยูทูบของผมนะครับ เพจเก่าผมก็มี ผมมีอยู่สองช่องนะครับ เพจใหม่นะผมนะครับ พิมพ์คำว่า LOVE เลิฟ สมบัติ ทิมานะครับ เพจเก่าผมก็สมบัติ ทิมาคือเก่านะครับ เพจเก่าผม ผมมีอยู่สองเพจนะครับ อยู่ในช่องยูทูบของผมเนาะครับเนาะ นะครับ
แบ่งกันไปดิ เราครึ่งหนึ่ง ตัดน้ำมันครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งนี่แหละ รถไถบ่ทันเลยนี่ ยืนจ้องด้วย
นะครับ
ตัดน้ำมันต้องครึ่งหนึ่งนี่แหละ ไถใจฝ่าไถ
เป็นวิดีโอยาวนะครับ วิดีโอยาวนะครับ ผมจะเอาลงในช่องยูทูบของผมเนาะนะครับเนาะ นะครับ เอาเป็นว่านะครับเนาะ ผมกะเว้าภาษาอีสานนำแน่นะครับ เว้าภาษาไทยนำแน่ แกมกันเนาะครับเนาะ นะครับ <laughs> อยู่ในเพจของผมนะครับ เพจยูทูบนะครับ ทีมงานคุณภาพนะครับ จัดหนักจัดเต็มนะครับเนาะ เอ้า สำหรับวิดีโอนี้นะครับเนาะ นะครับ ผมก็ขอฝากติดตามด้วยนะครับเด้อนะครับ อยู่ในเพจสมบัติ ทิมา แล้วก็พิมพ์คำว่าเลิฟสมบัติ ทิมานะครับ สำหรับวิดีโอนี้ครับ ผมขอลาพี่น้องไปก่อนครับ
ตัดเอาขะแยงมาให้แน่สิพอ
สวัสดีครับ